มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เราชนะ พุ่งทะลุแสนล้าน ตรวจสอบสิทธิ์เช็คเงินเข้า 5,000 บาทค่ะ มาตรการแจกเงินเราชนะนะคะ จากเหตุสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของโควิดระลอกใหม่นะคะ ได้ส่งผลกระทบต่อประชาชนที่ประสบความลำบากในการดำรงชีพทุกพื้นที่ทั่วประเทศ และเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชน ซึ่งโครงการเราชนะได้จัดสรรเงินช่วยเหลือค่าครองชีพสูงสุด 7,000 บาทต่อคน ระยะเวลาโครงการตั้งแต่ 29 มกราคม 2564 ไปจนถึง 31 พฤษภาคม 2564 รับเงินทุกสัปดาห์และสะสมสิทธิ์ใช้จ่ายถึงสิ้นสุดนะคะ โครงการ ตามที่นางสาวกุลยาตันติเตมิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะคะ เปิดเผยไว้ว่าประชาชนทั่วไปที่สละสิทธิ์ด้วยเหตุผล กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน และได้มาลงทะเบียนในช่องทางเดียวกันกับประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระหว่างวันที่ 15-21 กุมภาพันธ์ 2564 นั้น จะทราบผลการคัดกรองคุณสมบัติได้ตั้งแต่ 11 มีนาคม 2564 เป็นต้นไป และจะมีการโอนวงเงินสิทธิ์จำนวน 5,000 บาทให้กับผู้ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติ เพื่อใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชน แบบอเนกประสงค์ ตั้งแต่เมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2564 ซึ่งประชาชนกลุ่มดังกล่าวสามารถตรวจสอบผลการคัดกรองคุณสมบัติได้ทางเว็บไซต์ www.raochana.com หรือว่า call center ของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน หมายเลขโทรศัพท์ 02 111 1122 ประชาชนที่จะจ่ายวงเงินสิทธิ์เราชนะผ่านบัตรประชาชน คลังมีคำตอบดังภาพประกอบค่ะ สามารถตรวจสอบสิทธิ์เราชนะได้ทางเว็บไซต์เราชนะ .com นะคะ ให้กรอกข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วน เพื่อใช้การตรวจสอบสถานะ และยื่นทบทวนสิทธิ์เราชนะนะคะ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์เราชนะ .com ได้เช่นกันนะคะ ได้กรอกข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วน เพื่อใช้ในการขอทบทวนสิทธิ์ ต้องยินยอมแล้วก็รับทราบผลการพิจารณาของกระทรวงการคลังในกระบวนการทบทวนสิทธิ์ถือเป็นที่สิ้นสุดค่ะ กรณีมีปัญหาลงทะเบียน www.raochana.com นะคะ สอบถามได้ที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง โทรศัพท์ไปที่ 02 279 020 ต่อ 3250 3423 3424 3425 3427 3429 3430 3431 แล้วก็ 3444 ที่ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน โทรไป 02 111 1144 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็ผลการลงทะเบียนเราชนะผ่านระบบอัตโนมัติได้ที่ 02 111 1144 กด 2 ตลอด 24 ชั่วโมง ตรวจสอบวงเงินสิทธิ์คงเหลือเราชนะผ่านระบบอัตโนมัติได้ที่ 02 109 2345 กด 3 ความคืบหน้าของโครงการเราชนะนะคะ 1. ประชาชนกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 13.7 ล้านคน ได้มีการใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นมานะคะจำนวนทั้งสิ้น 42,447 ล้านบาท 2. กลุ่มประชาชนที่อยู่ในระบบของฐานข้อมูลแอปพลิเคชันเป๋าตังในโครงการเราเที่ยวด้วยกัน และคนละครึ่ง และกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนทางเว็บไซต์ www.เราชนะ.com ที่ผ่านมานะคะ การคัดกรองคุณสมบัติเบื้องต้นแล้วก็ยืนยัน การใช้สิทธิ์เข้าร่วมโครงการมีจำนวนมากกว่า 16.6 ล้านคน และมีการใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์สะสม ตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นมาจำนวนทั้งสิ้น 59,652 ล้านบาท 3. กลุ่มประชาชนผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติแล้วจำนวน 0.5 ล้านคน มียอดใช้จ่ายวงเงินสิทธิสะสม ตั้งแต่วันที่ 5 มีนาคม 2564 เป็นต้นมาจำนวนทั้งสิ้นนะคะ 1,448 ล้านบาท ทำให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการแล้ว รวมจำนวนทั้งสิ้น 30.8 ล้านคน คิดเป็นมูลค่าการใช้จ่ายหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยแล้วกว่าทั้งสิ้น 13,547 ล้านบาท 4. การใช้จ่ายผ่านผู้ประกอบการร้านธงฟ้า ราคาประหยัด พัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นที่มีแอปพลิเคชันถุงเงิน ร้านค้าคนละครึ่ง ที่ตกลงยินยอมเข้าร่วมโครงการรวมถึงผู้ประกอบการทางร้านค้า และผู้ให้บริการที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้นมากกว่า 1.2 ล้านกิจการค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ